เรือนธาตุเจดีย์ทรงมณฑปของวัดอุ้มโอที่เชียงใหม่มีลวดลายปูนปั้นเท่าที่เหลืออยู่จะปรากฏเฉพาะที่เสากรอบซุ้มและเสามุมผนังในชุดกาบบนกาบล่างและประจำยามอกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเช่นเสาประดับมุมซุ้มจรนำด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือทำเป็นลายกลีบบัวในตำแหน่งบัวหัวเสาซึ่งจะเรียกกันว่าชุดบัวหัวเสามุมเรือนธาตุมีทองไม้หรือลูกแก้วอกไก่คั่นต่อลงมาก็จะเป็นกาบบนและประจำยามอกในกรอบสามเหลี่ยมกาบล่างจะอยู่ในกรอบโค้งลวดลายตกแต่งในส่วนกาบบนและประจำยามอกแต่ละแห่งจะมีลักษณะไม่ซ้ำกันส่วนลายกาบล่างจะเป็นลายเทวดาอย่างเช่นกาบล่างบริเวณมุมผนังด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นรูปเทพหรือเทวดาครึ่งตัวยืนพนมหัตถ์ตกแต่งด้วยลายกระหนกและมีลายกระหนกตามมุมซุ้มคำว่าโอในชื่อวัดนั้นจะหมายถึงภาชนะรูปทรงกลมหรือค่อนข้างกลม